โอเคนะคะ เลิกงานแล้วนะคะทุกคน มืดๆนิดนึง <laughs> ค่ำเร็วนะคะ บรรยากาศตอนช่วง 5 โมงถึงประมาณเที่ยงๆนะคะทุกคน อากาศจะแดดออกดีมากๆนะคะ แต่หนาวนะคะ อากาศดีแต่หนาวทุกคนดูจ้ะ สวยงามนะคะทุกคน วันนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะ ไม่ต้องคิดถึงหนูนะ ไม่ต้องคิดถึงตี๋มายด์เด้อนะคะ เอาวิวงามๆมาฝากพี่น้อง เอาบรรยากาศดีๆมาให้เบิ่ง เอาไปค่ะ หวังว่าคงจะทัน คงจะ ดูภูเขานะทุกคน ดูภูเขา โอ้ย อีหยังเนาะบาดนี่นะคะ ประมาณนี้ทุกคน ให้ดูสัก 8 นาทีนะคะ นี่เนาะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ ดูดิคะ หมอกลงแล้วทุกคน ไม่ใช่เมฆนะ หมอกนะ ตรงเขาเนี่ย เห็นไหม ตรงเขานี่หมอกนะ นี่ตรงนี้คือหมอก <laughs> ตรงนี้คือหมอกนะคะทุกคน ทำงานนะคะ โอ้ วันนี้ผู้บ่าว <laughs> สงสัยผู้บ่าวอารมณ์ไม่ดี หน้ายังกะตูดเป็ดเลย โอ้ เห็นหน้าเราก็ไม่ชอบเราแล้วเนาะ เห็นหน้าเราทีไรตูดเป็ดทุกทีเลย เมื่อวานนี้ฮิกฮิกฮิกนะคะทุกคน นินทาผู้บ่าวแล้ว <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศ โอ้โห วิวนี่สวยมากๆเลยทุกคน แต่อากาศหนาวมากนะคะ พาคุณยายมาเดินนะคะ แดดมันออกก็เลยถ่ายรูปซะ โอ้โห เยอะแยะเลยทุกคน ไม่เบื่อกันนะคะ คอมเมนต์กันได้นะทุกคนนะ อุ้ย เห็นไหม แล้วก็ตรงถนนเนี่ยมันจะเป็นน้ำแข็งนะทุกคน เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ ก็ประมาณบ่าย 2 นะคะ บ่าย 2 จะบ่าย 3 แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้นะคะ พนักงานมันเข้าช้านะคะ ตี๋มายด์ก็เลยเลิกช้านะคะ ถึงบ้านก็นู่นแหละค่ะ นะคะทุกคน เกือบ 4 โมงนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ เพราะว่า โอ้ พนักงานไม่ค่อยเยอะนะ แปลกมากเลย ปกติแผนกนี้จะพนักงานเยอะนะทุกคนนะคะ เพื่อนร่วมอาชีพนะคะ นี่เห็นไหม สวยมากๆเลยนะคะทุกคน แต่อากาศ โอ้โห อย่าถามหาอากาศเลย เย็นมาก ทั้งเย็นทั้งหนาวนะคะทุกคน นี่เห็นไหม โอ้โห ภูเขาอันนี้หมอกนะคะ สีขาวๆนี่หมอกนะคะ หมอก นี่นะคะ ทุกคน แต่ละคนก็เลิกงาน พรุ่งนี้ก็เข้าเช้านะคะ ก็เจอเพื่อนละ เอาของขวัญให้เพื่อนเรียบร้อยนะคะ ครบทุกคนเหลืออยู่ขาดอยู่3คนนะคะ ไม่รู้จะเอาอะไรให้ดีนะคะ เขาก็มีหมดแล้ว <laughs> เอาให้ผ้าพันคอดีกว่านะคะ เดี๋ยว ไปซื้อนะคะ วันเสาร์เดี๋ยวไปซื้อผ้าพันคออีก3คนนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีแต่หนาวมากๆ แล้วก็วิวสวยนะคะทุกคนนี่นะคะ เหมือนเดิมนะ เอาไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไม่ทัน มันจะครบ 18 ชั่วโมงหรือเปล่า 8 นาทีหรือเปล่านะคะทุกคนนี่นะคะ หมอกนะทุกคนนะหมอกนะ โอ้ ช่างมันนะคะทุกคน เอารถติด เอารถติด ไปสิจ๊ะ โอ้ วันนี้นะคะ โอ้จะพูดให้ฟัง โอ้ยเมาส์มอย วันนี้นะคะ คุณหมอมาใหม่ โอ้หล่อมาก สงสัยเพิ่งเรียนจบนะทุกคน หน้าตายังละอ่อนอยู่เลยนะคะ ทุกคน เราไม่ง้อไอ้ผู้บ่าวเนาะ เนาะ เราไม่ง้อเนาะทุกคนเนาะ แต่ถ่ายรูปไม่ทันนะ แกเดินเร็วมากเลย นี่นะคะ นี่ นี่นะคะทุกคน จำกันได้เนาะ นี่คือที่ทำงานตี๋มายนะคะ วันนี้ก็เลยถ่ายให้ดูนะคะ บางคนที่ดราม่าก็ดราม่าจัง โอ๊ย ไปทำงานจริงหรือเปล่า นู่นนั่นนี่นะคะ ทุกคน โอ๊ย จะดราม่าอะไรกันนักกันหนาก็ไม่เข้าใจนะคะ เฮ็ดหยังก็ผิดเบิดพี่น้อง ขนาดตดก็ยังผิด นอนอยู่ซื่อๆก็ยังผิดนะพี่น้อง คงจะไม่ครบ8 ชั่วโมงนะคะทุกคน เหนื่อยมากเลย ไป แล้ว เห็นไหมดาวนะ เห็นไหมนะคะ ตรงนี้ก็คือแผนกที่ตี๋มายอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นแผนกที่ตี๋มายอยู่ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไม่ทันรถบัสกันนะคะ คุณหมอนะบอกว่าคุณหมอนี่สงสัยเพิ่งจบมาใหม่ๆทุกคนยังละอ่อนอยู่เลย เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะคะ มีโอกาสนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อากาศหนาวๆก็จะประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม หมอกนะคะ หมอกนะ ไม่ใช่เมฆนะคะ เป็นหมอกนะคะ ทุกคนหมอกลงนะคะ นี่นะคะ คือชอบจุดตรงนี้มากเลย นะคะ มันเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยทุกคนอยากให้ทุกคนเห็นภาพจริงๆจังเลยนะคะ เอาเพื่อนมาส่อง มึงไม่กลับบ้านเหรอ เอ้าเรื่องของฉัน เอานี่ไง พูดถึงก็มาวันนี้เลยนะคะ คุณหมอ นี่นะคะ คุณหมอนะคะทุกคน เอากลับก่อนนะทุกคน เพื่อนร่วมอาชีพ อันนั้นคุณหมอนะ เห็นไหม คุณหมอเห็นไหมคะ นี่ หน้าตาน่ารักนะคะทุกคน นี่เห็นไหม เพิ่งจบมาใหม่นะคะ แหย่เลยนะคะ ยังไม่แก่เลยด้วยซ้ำ ถึง 20 หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย นี่นะคะทุกคน ไปค่ะ โอ้ เรานินทาแก แกก็เดินมาเลยนะคะ ตอนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็สวนทางกันนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้ามันห้องเดียวกัน ตรงที่เดียวกันนะคะ แต่คนละห้องนะคะทุกคน ห้องติดกันเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะแอบแซบอยู่ <laughs> ล็อกคอเลยนะคะทุกคน โอ้ โอ้ย เหนื่อยจังเลย โอ้ ปีนเขา เหมือนกับปีนเขา เห็นไหมคะทุกคน นี่นะคะ มันจะอากาศประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ ถึงเลย นี่นะคะ ประเทศนอร์เวย์นะคะ บ้านหลังที่สองของเรานะคะทุกคน ก็จะอยู่บนเขาบนดอยอย่างนี้นะ เอ้า ไปไหนแล้วคะผู้บ่าว อ๋อ มีรถ คุณหมอจอดตรงนี้นะคะ โอ้ สองมาตรฐาน ส่วนพนักงานไปจอดหลังนู่น โอ้ย โอ้ย โอ้ my god ทำไมเหนื่อยอย่างนี้ทุกคน โอเคนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคน มีอะไรก็คอมเมนต์กันมานะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ